พอแล้วใช่ไหมครับ
เศร้าจ่อย
โห
พอแล้วถ้าลงอีกเขาจะเอาใหม่เข้าใจเปล่า
แล้วขึ้นมา ขึ้นใหม่เลยค่ะลุงขึ้นใหม่
ไล่ทั้งแฟนและสู่ดอกมาสู่ต่องาน พ่อแม่คอยอยู่บ้าน ป่านนี้จมดอกโวยวาย สัวแต่งานนอแปะตายห่อนสำไฟนอเผาเนื้อ อารดมือ บ่ถึง บ้าน เป็นตำนานเลยเด้อเพลงนี้เด้อ
เอาลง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 ให้จบ
โทษนะคะ
ถึงแล้วค่ะจะถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เฮ้ยนอนนานอนนางฟ้าห้องปัง ห้องปังสิเหินห่างเหินนอนเป็นคนจอดนอนเป็นก็เป็นเว้นเหมือนแล้วเหลือใจได้ละโตตีต่อยตามเวรและกรรมบักอายจึงไกลบ้านบ่เศร้า คิดถึงนงเยาแฟนเก่าบ่เคยเหือดหาย คิดถึงตายายลุงป้าทุกคราเศร้าหมอง คิดถึงพ่อแม่พูดมาน้ำตาไหลน้อง คิดถึงพี่น้องอยากร้องให้ก้องโลกันอดทนกันละกัดฟันได้บ่คิดหดแม่หดพ่อคิดพ่อพ่อนั่งให้อยากไกลบ้านบ่ไหวเงินที่ได้ใส่ใจบ่มีเหลือสิหาเงินใส่เมื่อก็จังไม่เหลือใจหาย เบื่อหลายความจนทำให้คนต้องจากถิ่นฐาน
พี่จะไม่ได้เกาะ
ตรากตรำทำงานทรมานแรงงานก็ต่ำถูกเอ็ดถูกด่าถูกดูถูกว่าเจ้านายใจดำ ต้องหิวต้องอดใจหูใจหดถ้างานไม่ท
พ่อใหญ่ปู
ำบาปกรรมคน
เอาเหยียบกล้องเอาเฮ็ดใจ
จนสมนละคนจนเบือนใส่ย่อนก็หวังอยากได้ ไอ้เงินใส่ใส่ทงคิดอยากลมกับกาวหันเน่าจากสิเอาเงินใส่ค่ารถไฟเมื่อบาน แต่งานพ่อยาทอง จบเลยพี่น้อง
จบแล้วพี่น้อง
ฝากไว้ให้พี่แอนหน่อยค่ะ
จบแล้วค่ะ
เอาลงคะแนนนี้อ๋อลงคะแนน
ตอนนี้
มีลง